คุณเบญญาภาอรุณโชติผู้อำนวยการของโรงเรียนเสริมปัญญาอยู่ในสายกับนัดเรียบร้อยแล้วสวัสดีท่านผอ.ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผอ.ครับน้ำท่วมใหญ่ครั้งนี้ถือว่าหนักที่สุดในรอบหลายปีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือท่วมแบบนึกไม่ถึงเลยว่าน้ำจะมาล้นมากถึงขนาดนี้ เพราะว่าเราเคยมี limit ของน้ำอยู่แล้ว
อืม
ทีนี้ก็ยกของตามตาม limit ที่น้ำเคยท่วมประจำปี แต่น้ำมาล้นเกิน limit ก็ทำให้ของล้มเสียหายหมดเลยอะค่ะ
ครับ คือบางอย่างที่เรากะว่าที่มันเคยท่วมสูงอ่ะมันสูงเท่านี้เราก็ยกเอาไว้เลยแล้วใช่ไหมผอ.
ค่ะ ค่ะ
แต่ปรากฏว่าปีนี้ครับคุณผู้ฟังน้ำเข้าไปในส่วนไหนของโรงเรียนเสริมปัญญาบ้างครับเมื่อวันที่สองธันวาที่ผ่านมา
ยกค่ะ เข้าทุกที่ใน อ่า ชั้นล่าง
จริงเหรอผอ.
ทุกซอกทุกมุม
คำคำนี้คำนี้อธิบายได้ชัดเจนว่าเข้าทุกที่ในชั้นล่างเลย
<laughs>
ครับผมแล้วทีนี้เนี่ยหลังจากที่น้ำลดไปพอวันที่สองเนี่ยเต็มที่เลยเนาะผอ.วันนั้นวันที่สามก็ค่อยๆดีขึ้นมาทีนี้เป็นในเรื่องของการฟื้นฟูบ้างทางโรงเรียนได้จัดการอะไรยังไงไปบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ เริ่ม เริ่มต้นคือเราก็กวาดภายใน ภายในห้องก่อน คือครู ครูทุกคนก็มาช่วยกัน ครูบางคนที่น้ำที่บ้านยังไม่ลดเขาก็ไม่ได้มาก็ไม่เป็นไร แล้วก็ส่วนคนที่มาแล้วก็ช่วยกันกวาดภายใน
อ
ก่อน คือืจะมีโคลน
ม
โคลนมากเลยค่ะ
ครับผม
แล้วก็ขยะ ทีนี้ภายนอกก็เป็น เป็นโคลน คือบริเวณสนาม
ครับ
บริเวณที่พักนั่งโรงอาหารเนี่ย เป็นโคลนหมดเลยค่ะ จนถึง เอ่อ โต๊ะ โต๊ะกินข้าว เก้าอี้อะไรก็โคลนจับหมดเลย ก็นั่งคิดกันว่าเราจะทำยังไงดี เพราะว่าน้ำที่เราใช้ล้างเนี่ยคงจะไม่พออยู่แล้วก็เลย
ครับผม
จำเป็นต้องขอกำลังพล และทีนี้ ก็เลยจึงมีความจำเป็นอย่างมากที่ต้องขอกำลังพลจากชพันห้าและพลรห้าของค่ายเทพสตรีศรีสุนทรเนี่ยค่ะ
ครับผม
ให้ ให้มาช่วยเหลือบ้าง
อืมก็เลยได้กำลังเสริมจากพี่ๆทหารที่ชพันห้าค่ายเทพสตรีศรีสุนทรมาช่วยด้วยใช่ไหมครับ
ก็ก็ ค่ะ ใช่กำลังเสริม ค่ะ
ก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลยเนาะจากภาพที่นัดได้รับอัปเดตจากผอ.นะครับแล้วจริงๆโรงเรียนเปิดทำการเรียนการสอนปกติตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
แสดงว่าช่วงตั้งแต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นั่นคือ Big Cleaning Day ทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ทุกวันเลยครูเขาก็มาช่วยดูแลกันทุกวัน
ครับผม
เพราะว่าเกรงว่าเดี๋ยวเปิดไม่ทันวันจันทร์ที่เจ็ด
อืม
ค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้โรงเรียนเปิดมาวันหนึ่งก็มีขี้ฝุ่นบ้าง ทีนี้ด้วยความกรุณาจากผู้ปกครองจากบริษัทผาทองจำกัดนะคะ
อาครับผม
ก็ ได้นำรถน้ำจากผาทองมาคันใหญ่เลยหมื่นหมื่นกว่าลิตรอะค่ะ
อืม ครับ
มากวาดล้างขี้ฝุ่นให้อีกรอบนึงเมื่อวานนี้อะค่ะทั้งโรงเรียนค่ะ
ครับผม เหมือนกับว่ามาเก็บตกหลังจากที่เราทำความสะอาดรอบแรกไป
ใช
อ่ย่างที่หลายคนเห็นนะครับ พอน้ำท่วมหมดไปต่อให้เราล้าง เราจะเจอฝุ่นเยอะมากในโรงเรียนก็เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะค่ะใช่
ครับผม แต่ว่าก็ได้รับความร่วมมือทั้งจากภาครัฐส่วนของทหารเอง รวมถึงเอกชนที่มาช่วยเหลือกันอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ผาทอง พี ดี จี ด้วย ให้ทางท่านผอ.คุณเบญญาภาครับ
ใช่
กล่าวขอบคุณกับคนที่มาร่วมด้วยช่วยกันฟื้นฟูโรงเรียนจนตอนนี้กลับมาเป็นสถานที่ให้นักเรียนพร้อมเรียนอีกครั้งหนึ่งครับ ได้ฝากขอบคุณไปถึงทุกท่านด้วย
ค่ะก็รู้สึกซาบซึ้งแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ
ครับผม
ทั้งหน่วยภาคภาครัฐค่ายเทพสตรีศรีสุนทร
ครับ
ชชพันห้าพลรห้า
อา ครับ
และผู้ปกครองจากบริษัทผาทอง
ครับ
และคณะครูผู้บริหารและพนักงานของโรงเรียนเสริมปัญญารวมทั้งนักเรียนด้วยในเมื่อวานนี้ก็นักเรียนก็มาช่วยลงมือล้างขัด
อืม น่ารักมากเลยเด็กๆ
พื้น อะไรกันด้วยค่ะ
ครับผม
แล้วก็มีทางศูนย์นวัตกรรมการศึกษามหาวิทยาลัยสยามก็ได้บริจาคช่วยเหลือประสบภัยน้ำท่วมของเสริมปัญญามา ห้าพัน บาทด้วยอันนี้คือให้มาเป็นกำลังใจ
ว้าว อืม ก็ได้รับกำลังใจที่ดี ทั้งน้ำใจจากผู้ใหญ่ใจดีหลาย
ค่ะ
ๆ ฝ่ายเลยนะครับผม
ค่ะ
ครับผม ผอ.ก็ตอนนี้เรากลับมาฟื้นฟูกันแล้วเต็มร้อย พร้อมที่จะเดินหน้าทำการเรียนการสอน แล้วก็สร้างเสริมทักษะดี ๆ ให้กับนักเรียนกันต่อไปเนาะ
ค่ะ
ครับผม ยังไงผอ.ต้องขอบคุณมาก นัดเองไลน์คุยกับผอ.บอกผอ.ส่งภาพมาให้นัดดูหน่อย นัดอยากเห็น ปรากฏว่าบางภาพนี่คือเอกสารหนังสือที่อยู่ชั้นล่างคือไปหมดเลยคุณผู้ฟังนะครับ
ค่ะ
แต่ก็อย่างที่ผอ.เบญญาภาบอกนะครับ
ค่ะ
เราได้รับความร่วมมือแล้วก็ฟื้นฟูเป็นอย่างดีจากน้ำใจของพี่น้องชาวทุ่งสงในทุกภาคส่วนเลยทีเดียว วันนี้ถือว่าอัปเดตกันพอหอมปากหอมคอนะครับผอ.เดี๋ยวไว้มีกิจกรรมเรื่องราวดีๆเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาคุยกันเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องน้ำท่วมกันบ้าง
ค่ะ
ได้ครับผมยังไงส่งกำลังใจให้ทั้งผอ.แล้วก็บุคลากรทุกท่านของโรงเรียนเสริมปัญญาด้วยเดี๋ยวไว้พูดคุยกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผอ.ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ได้ ค่ะ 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 ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณผู้ฟังนี่คือคุณเบญญาภาอรุณโชติครับผู้อำนวยการของโรงเรียนเสริมปัญญาอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช
สถานีวิทยุตำรวจตระเวนชายแดน ค่ายศรีนครินทรา ทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า
Broadcasted by Border Patrol Police Bureau's radio station, F M ninety-two point five.